ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้อกันยังมาเลี้ยงให้เก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ผมตีเอา ดินเนาะครับ ไปใส่หม่องพูน ไปปลูกต้นไม้ต้นฮุงนะครับผม พอดินผมมันเป็นดินทรายในสวนผมขุดออกผมจะเอาดิน เหนียวดินคูสามาใส่เพื่อปลูกบักพริก ปลูกบักฮุงนะครับมันจะได้งาม บัดนี้กติมา สัมผัสรสชาติ จากต้นกันเลยทีเดียวนะครับ ลูกใหญ่ผลดกรสชาติดี มีที่นี่นะครับ กรอบไม่กรอบเดี๋ยวสาธิตลูกนี้นะครับ กรอบมาก หวาน ทั้งกรอบทั้งหวาน นี่อีกลูกหนึ่งครับ ต้นนู้น หวานนะฮะต้นนี้ลองเนาะ ว่าจะเป็นยังไง หวานทุกต้นหวานทุกลูกกรอบ หวาน เนื้อละเอียดเนื้อหวานเปรี้ยวนิด เปรี้ยวอมหวาน รสชาติอร่อยหวานอมเปรี้ยว ฝาดจะไม่มีนะครับผม พอการใส่ใจ ไม่ว่าจะเป็นการ ใช้ปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพหรือไม่ว่าจะเป็นทำยังไงให้ พุทราผิวสวย ลูกดกลูกโตลูกใหญ่ เปิดสุกจะเหลือง เหลืองดังดอกไม้ รสชาติจะหวานเลยนะครับถ้าลูกเหลืองๆนี่ออกจะหวานเลยนะครับเด้อหวานเลยนะครับหวาน หวานที่เป็นความหวานที่ลงตัว นะครับถ้ายังเขียว เขียวจะออกเหลืองก็จะมีเปรี้ยวด้วยนะครับผสมเปรี้ยวกับหวาน เวลากินจะกรอบมากนะครับ แวะมาหลินแวะมาถามกันเลยนะครับเด้อทักกันมาถามได้นะครับเนาะ สำหรับผู้อยากปลูกนะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับคำปรึกษา นะครับผม นี่สวยเลยนะครับ ครับผม พุทราสามรสนะครับเนาะฝากไว้ที่พี่น้องเด้อ ใครเข้ามาดูช่องนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับ ผลไม้ตอนนี้ผมจะเสนอช่วงพุทราสามรสนะครับ นี่ สวนของเราเองนะครับสวนเล็กๆนะพี่น้องทำได้มีความสุข ทำกินนะครับเหลือกินแล้วก็ไปขายพอได้ค่าปุ๋ยค่าน้ำมันรถ เนาะพี่น้องเนาะนี่ทีละ อยู่แบบพอเพียง ยุคนี้สมัยนี้อยากกินอะไรก็ปลูกเอานะครับ ครับฝากไว้ด้วยครับเด้อใครชอบเกี่ยวกับ คลิปที่เกี่ยวกับพุทราสามรสช่วงนี้นะครับ ดูได้ครับ แนะนำผมได้เด้ออยากให้ถ่ายอะไรให้ดูนะครับเนาะ เกี่ยวกับสวนนะครับบอกกันเข้ามาได้นะครับ ขอฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับผม เจอกันอีกนะครับคลิปหน้าจ้ะ